สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำหน่อไม้ดองนะคะ
นะ อย่าไปจับนะ
คุณยายรัชพรสุธรรมนะคะกำลัง ทำหน่อไม้ดองกับน้องอันนานะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะสดนะคะ ที่เรา แช่น้ำเกลือ ไว้1คืนนะคะ แล้วก็เอามาคั้นเกลืออีกรอบหนึ่ง พอคั้นเสร็จนะคะ เราก็เอามาบรรจุใส่ขวดโหลนะคะเพื่อนๆ ขวดโหลที่เราบรรจุก็จะใส่น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ
จะมันมาก อย่าแต่ว่าท่าน อีแม่ก็เลยสิขั้นอยู่ดอกเนาะ
สาวน้อยค่ะ น้องอันนา ชอบทำกิจกรรมค่ะ ชอบมากมากเลย
พอแล้วแล้วแม่จะ
ต้องให้ร่วมทำด้วยนะคะ <laughs> ชอบเด็กชอบกิจกรรมค่ะ
พอแล้วนี่มันจะพอแล้ว
โอเค นี่คือ หน่อไม้ดองนะคะ นี่อันนาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ หน่อไม้
หน่อไม้
ดอง
ดอง
ค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวแม่จะชิมดูก่อน
แม่จ๋า เราจะชิมดูก่อน